มั่น <laughs> อะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ ฟ้างั้นพี่ขออีกเรื่อง
จริงๆก็คงไม่ได้ห้ามจริงๆจังๆตั้งแต่แรกหรอกหนูว่าเพราะมันก็เป็นสิ่งที่มันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยในเรื่องของการทำงานหรือว่าความรักอะไรเงี้ยแต่น่าจะเป็นเมื่อวานที่คงออกจะมาพูดในลักษณะที่เป็นการพูดแบบจริงจังนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อะฮะ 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 อะฮะ
เออได้
หนูว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าจริงๆการมีแฟนก็ไม่ใช่เรื่องผิดมันสามารถ lucky in love แล้วก็ lucky in game ได้แต่ก็อยู่ที่การควบคุมของน้องๆในแต่ละคนว่าจะบริหารจัดการตัวเองยังไงมากกว่าไม่ให้ส่งผลกระทบกับงานอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าจริงๆแฟนคลับเขาก็น่าจะเข้าใจวันหนึ่งคนเราก็ต้องมีความรักแม้กระทั่งตัวแฟนคลับเองเขาก็ยังบางคนก็มีแฟนเหมือนกันมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่มันไม่สามารถห้ามได้แต่ว่าเขาอาจจะห่วงในเรื่องของการทำงานมากกว่าว่าก็อย่าให้ส่งผลกระทบถึงการทำงานอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะจริงๆก็อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาของคนอื่นได้นอกจากตัวบุคคลนั้นจะต้องบริหารชีวิตของตัวเองเพราะว่าจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าอันไหนก็ควรที่จะบริหารยังไงในเรื่องของงานหรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงมีความรักได้มีแฟนได้เป็นเรื่องปกติของผู้หญิง
อาอินเวดได้ ยังไง อา อืม
แต่ว่าก็ต้องจัดการเรื่องของการดู manage process ของตัวเองว่าจะต้องจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
manage ตัวเองให้ได้ อาอย่าให้เรื่องความรักมีผลกระทบกับ่งาน
ใช ใช่
อืม
อ่ะก็ถือ
แล้วสบายใจขึ้นไหมครับพอเปิดช่องให้แบบว่าเออทุกคนแบบว่าเออสามารถ Lucky Game Lucky in Love
จริงๆสำหรับหนูหนูก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมเพราะหนูรู้สึกว่าต่อให้เขาห้ามเราจริงๆจังๆวันหนึ่งถ้าสมมุติเรามีความรักเราก็คงคุยกับเขาได้เช่นเดียวกันเพราะเขาก็ไม่ได้แบบว่าเวลาเขาพูดกับเวลาจริงๆในการใช้ชีวิตก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
อืม อา สำหรับตัวอิงฟ้าเองตอนนี้เป็นไงบ้างกับเรื่องความรักมุมมองเราเป็นไงบ้างตอนนี้พร้อมหรือยังหรือว่าเอ๊ยยังไม่พร้อมต้องทำงานหนักล่ะช่วงเนี้ย
สำหรับ ก็ให้มีคนเข้ามาจีบได้นะจริงๆถ้าไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่
<laughs>
เออ
ว่าส่วนมากคนก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าหาหนูหรอกเพราะว่าอาจจะด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างส่วนเราก็มุ่งไปทางเรื่องของการทำงานเพราะทุกวันนี้ก็ทำงานแบบแทบจะ
เออใช่ อา อา
ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ค่อยมีเวลาให้ถ้าเข้ามาจีบหนูก็ open ค่ะ open แต่ว่าเขาก็ต้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเหมือนกันในการที่จะเข้ามาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าก็เข้ามาได้ อะฮะ อา หรือว่าโฟกัสเรื่องความรักมันเปลี่ยนไปไหมสำหรับอิงฟ้าพออายุมาถึงตอนนี้ขั้นขนาดนี้
โอ้หนูเปลี่ยนนะเพราะว่าพอปีหน้าก็จะเข้าเลข3 แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็จริงๆถ้าเรามีความรักสักคนใดคนหนึ่งขอแค่ทำให้เราไม่เหนื่อยไปมากกว่าการทำงานก็พอแล้วเข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็สบายใจไม่มีสเปกตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะสามารถได้หมดขอแค่ความสบายใจที่เราอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถามอะฮะ อืม แต่ไป จริงเหรอ อะฮะ ขอ support กัน
ใช่ใช่เรื่องเงินก็ไม่ได้ติดอยู่แล้วเพราะเราก็หาเงินเก่งอยู่แล้ว
เอ
อา
ค่ะ
อ
กับมั่น <laughs> อะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ ฟ้างั้นพี่ขออีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เออ
มันกลายเป็นดราม่าในโซเชียลเนาะสำหรับ
เออ แดนเซอร์
เขาเรียกว่าเสียงแตก
เออ
เรื่อง
อ๋อ
แดนเซอร์เรื่องแบบ
อืม
การหากันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบ
เออ
ความคิดเห็นไม่ตรงกันเรารับอีกแล้ว
อาก็จริงๆ หนูว่า มันหลากหลายความคิด คงจะเป็น half half มากกว่าหนูเข้าใจทั้งมุมมองของบอส
อืม
แล้วก็เข้าใจมุมมองของทางแฟนคลับเขาก็จะแฟนคลับเนี่ยคือเขาจะห่วงในเรื่องของภาพลักษณ์ว่าในอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพ
แฟนคลับ
process ว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะ เพราะว่าตัวบอสเองเขาอาจจะยังไม่ได้อธิบายละเอียดว่ารับมาแล้วทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือจะเป็นการพูดหยอกเล่นที่มันดูอาจจะแบบเขาเป็นคนที่พูดเล่นแล้วมันดูแบบอาจจะดูจริงจังอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ภาพมันออกมาแบบนั้น
แบบจริงจัง อา
ส่วนตัวบอสเองเนี่ยเขาก็คงอยากจะสนับสนุนในเรื่องของ LGBTQ เพราะว่าในเรื่องของผู้หญิงก็มีการประกวดไปแล้ว หรือว่าผู้ชายก็มีการประกวดไปแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของ หลากหลายเพศอะไรเงี้ยแต่ ในเพศของสาวหล่อที่เขาอยากจะประกวดแดนเซอร์อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่เคยมีก็คืออยากจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้มีการผลักดันสนับสนุนให้กลุ่มคนที่เป็นสาวหล่อได้มีพื้นที่ในวงการได้ให้มีเขาเรียกว่าอะไรมีงานมีชื่อเสียง หรือว่ามีแฟนคลับเท่านั้นเองสำหรับหนูที่หนูเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือถ้าเข้าไปแล้วจริงๆกับมันก็จะมีกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์อยู่แล้วใช่ไหม
หนูว่าจริงๆมันมีอยู่แล้วค่ะ มันไม่สามารถที่จะมาลุ่มล่ามกับเราได้อยู่แล้ว มันก็อยู่ที่ตัวศิลปินด้วยอะไรเงี้ยสำหรับเราเราว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่าการที่เขาพูดเล่นไปบางทีมันอาจจะดูแบบ
อืม
ทำให้ บางคนเขาไม่ได้คิดว่าพูดเล่นอะไร
เป็นอ
อา
อย่างเงี้ยมากกว่ามันก็เลยเกิดเป็น
า
drama แต่ว่าก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย
อืม
รับฟังทั้งสองฝ่ายค่ะ
ก็กลัวว่าดราม่ามันจะบานปลายแบบเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
อา
คือ ในการอยู่ร่วมกันไม่ใช่ว่ารับมาแล้วจะไม่มีกติกาในการที่จะอยู่ร่วมกันในการทำงาน
อยู่ด้วยใช่
ทุกอย่างต้องมีกฎ
อา
1 2 3 4 5 เขาก็ไม่สามารถที่จะมาลุ่มล่ามหรือว่ามาทำอะไรไม่ดีได้
ใช่
คือหนูเองก็ไม่อยากให้คนไป จัดคือบางคนที่คอมเมนต์ในเชิงที่ติเพื่อก่อเราเข้าใจแล้วก็นำมารับฟังหาจุดตรงกลาง แต่บางคนที่ติจนไปถึงการเหยียดเพศ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้มาเรารณรงค์ในเรื่องของจุดยืนความเท่าเทียมกันทุกเพศต้องเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าความจริงเรารับผู้หญิงมาก็เสียหายได้เหมือนกัน
ยืน
มันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นเพศสาวหล่อเพราะเรารู้สึกว่าแฟนคลับเราส่วนมากก็เป็นสาวหล่อเขาก็น่ารักเขาก็ไม่ได้มีการ
อืม เจ็บอา อืม
ลุ่มล่ามเราอยู่กันด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นกฎตรงกลางที่จะมาอยู่ อาจจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ประกาศให้ชัดเจนเพื่อให้แฟนคลับเข้าใจด้วยว่ามันเป็นยังไงในการอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ half half
แล้ว แล้วก็จริงๆเราก็สบายใจในการทำงานแหละเพราะมันมีกฎคอยควบคุมไว้อยู่
ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ากฎในการที่จะอยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีชัดเจน เพราะตัวหนูเองหนูก็ต้องทราบเหมือนกันว่าถ้าจะมาทำงานด้วยกันก็จะต้องมีกฎอะไรบ้าง เข้าใกล้เราได้มากแค่ไหน เล่นกับศิลปินได้มากแค่ไหน ก็คงอาจจะต้องแบบประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งจริง
ครั้งหนึ่ง
ๆ จังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ